และคนสุดท้ายใน EP นี้นะครับ นั่นก็คือเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ ปัญญา ซึ่งเป็นทางเมืองทองได้ซื้อมาจากเชียงรายยูไนเต็ด เขาจะมีโอกาสได้ร่วมงานกับมาริโอยูรอฟสกี้ที่ชอบปั้นดาวรุ่งอยู่แล้ว และหากเขาสามารถปลุกฟอร์มการเล่นของเจ้าบุ๊กคนเดิมกลับมาได้ จะช่วยทีมในเรื่องของเกมรุกทางด้านริมเส้น ให้ดุดันมากขึ้นได้อย่างแน่นอน ไหนจะได้ผนึกกำลังกับอาจารย์เตอร์ วีระเทพ ป้อมพันธุ์ ห้องเครื่องทีมชาติไทย และพิชา อุทรา และนี่อาจจะเป็นเมืองทอง คอนเนคชั่นอีกครั้ง ในอนาคตของทีมชาติไทยของเราก็เป็นไปได้ และนี่ก็คือเรื่องราวของช้างศึก Story EP นี้นะครับ อย่าลืมร่วมกันส่งเสียงเชียร์ให้กับทัพช้างศึกของเราในการแข่งขันฟีฟ่าเดย์เพื่อให้ทีมชาติไทยของเราได้ไปอยู่ใน100อันดับแรกของโลกให้ได้ โดยมี 4 ทีมตอบรับเข้าร่วมการแข่งขันเรียบร้อยแล้ว ได้แก่ ไทย มาเลเซีย ทาจิกิสถาน และตรินิแดดแอนโตเบโก